เตตะวันของเรานั่นเองต้องบอกว่าคนนี้คือยุ่งมากๆเลยช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าเต้าเห็นน้องคือแบบเดินสาย fan meeting ต่างประเทศค่อนข้างจะเยอะ
อืม
หลังจากจบ fan meeting ต่างประเทศก็ต้องมาซ้อมหนักนะคะ กับคอนเสิร์ตเบลูก้า 4 Stewart Concert นะคะคอนเสิร์ตใหญ่นะคะของสี่หนุ่มสุดฮอตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟกันเตนิวนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ที่พารากอนฮอลล์ซึ่ง ประมาณสัปดาห์หน้านะคะอีกประมาณแค่1สัปดาห์กว่าๆนิดๆก็จะได้ขึ้นโชว์กันให้เห็นแล้วนะคะ
จ้ะ
ก็ต้องไปถามกันหน่อยว่าแบบอุ้ยซ้อมหนักกันขนาดไหนจะมีความพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ รวมทั้งอัปเดตนะคะซีรีส์ Cherry Magic นะคะ ที่เตหวนกลับมาเล่นกับนิวนะคะ ประกบคู่กันในรอบ 3 ปีคือแฟนคลับแบบโอ้ยรอคอยนานมากว่าเมื่อไหร่คู่นี้เขาจะมี
อืม
ซีรีส์มาฝากสักที เดี๋ยวต้องไปถามกันหน่อยว่าแบบ จะได้เลิกงามยามดีในการแบบเดินหน้าถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้เมื่อไหร่คะ
ตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่กันอยู่ฮะก็ช่วงนี้ซ้อมถึงแบบดึกทุกวันเลยเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้เดี๋ยวไปซ้อมกันต่อครับก็แต่จริงๆเป็นการซ้อมที่ผม รู้สึกอยากไปซ้อมอันนี้คือแบบเหมือนถึงจะทำงานเหนื่อยแต่มันอยากไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่พอได้เจอแบบเพื่อนๆสนุกแล้วก็ เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเรา4คนตั้งใจทำกันขึ้นมาแบบเหมือนคิดคอนเซปต์หรือคิดหลายโชว์ด้วยตัวเองจริงๆเลยก็เลยแบบมีความภูมิใจแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีใช่ครับผมก็หลังจากจบที่ไทยเดี๋ยวเราจะไปมีทัวร์ที่แบบเอเชียด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีประเทศอะไรบ้างนะครับผมกระซิบไปแล้วใช่ปะใช่ครับมีสิงคโปร์ด้วยครับใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวประเทศอื่นเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีที่ไหนบ้าง แต่ว่าจริงๆโชว์เนี่ยก็อาจจะแบบหมายถึงว่าคือที่วันที่ 20 ที่ไทยเนี่ยก็คงจะเป็นแบบที่เป็น full สุดนะครับเต็มสุดอะไรเงี้ยแต่ ที่ต่างประเทศก็อาจจะยกโชว์ย่อยๆไปอะไรเงี้ยครับผมใช่โอ้โหม่วนมากแน่นอนครับผมเพราะว่าแต่ละโชว์เราใส่ความสนุกความบ้าอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็เดี๋ยวหลังจาก คอนเสิร์ตเบลูก้าเสร็จก็จะมีเตรียมถ่ายซีรีส์ Cherry Magic ครับผมใช่เล่นกับนิวครับยังไม่เปิดเลยครับผมก็รอหลังจากเบลูก้าเสร็จเดี๋ยวเป็นเวลาเตรียมตัวแล้วก็เปิด แป๊บหนึ่งช่วงนี้ยังเตรียมตัวคอนเสิร์ตอยู่ก็เลยเหมือนแบบ pause ตรง Cherry Magic ไปก่อนนะครับก็เหมือนต้องโฟกัสเป็นอย่างๆไปนะครับจะทำให้เต็มที่นะครับแฟนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Cherry Magic on ปีนี้แน่นอนครับน่าจะมาช่วงปลายปีครับก็เต้ก็ขอฝากด้วยนะครับวันที่ 20 นี้นะครับบัตรคอนเสิร์ตเบลูก้านะครับต้องสนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนนะครับฝากทุกคนที่มีบัตรก็เจอกันวันที่ 20 นะครับใครไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้เหลืออีกนิดเดียวนะครับอีเตียนเตียนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มีซีรีส์นะครับCherry Magic นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ on air ปลายปีนี้ครับ
นี่ก็อย่างที่บอกเลยว่าแบบซ้อมหนักมากซ้อมดึกซ้อมจนค่ำทุกวันเลยนะคะ
อื มๆ
เพื่อความแบบเพราะไงเพื่อให้โชว์ออกมาดีที่สุดให้แฟนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็น้องมีการบอกว่าคืออย่างที่เพิ่งจะประกาศไปของ GMM ว่าเดี๋ยวจะมีแบบเบลูก้าที่สิงคโปร์ด้วยนะคะแล้วก็น้องบอกว่าจริงๆไม่น่าจะมีแค่ที่สิงคโปร์เดี๋ยวน่าจะต้องรอประกาศอีกทีนึงว่ามีประเทศไหนอะไรยังไง
จ้ะ
แต่ที่แน่โชว์ที่ประเทศไทยวันที่ 20 นี้คือเป็นแบบ full คือแบบเล่นใหญ่มาเต็มแต่ว่าถ้าเป็นของต่างประเทศก็อาจจะมีแบบบางโชว์นะคะนำไปโชว์บ้างนะคะ
เออ เออ
เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีนึงอย่างที่บอก ส่วนในเรื่องของซีรีส์เขาบอกว่าอย่างที่บอกว่าคือน้องอะคอนเสิร์ตเยอะมาก fan meeting ก็เยอะ รอจบคอนเสิร์ตเบลูก้าเมื่อไหร่ก็น่าจะได้เลิกษ์งามยามดีในการแบบเตรียมเปิดกล้องและเพื่อถ่ายืทำแล้วก็น้อง
อ ม
confirm แล้วว่า on air ปีนี้แน่นอน คาดว่าน่าจะได้ชมปลายปีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูแบบ รอดูความฟินที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งละกันกับคู่นี้นะคะ เตนิวนะคะ เดี๋ยวให้กำลังใจน้องกันเยอะๆด้วย
Okay.
เพราะว่าเห็นว่างานหนักจริงๆ ช่วงนี้สู้ๆ
เออ <laughs>